สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม YOKiss นะครับกับเกม Digimon Rearise นะครับวันนี้ก็จะมา แนะนำละกันแนะนำการ หาของนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมของ X นะครับ X Digimon นะครับได้เหรียญ X Medal นะครับนี่ก็ไปแลกนะครับ ก็ของเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งปลั๊กอินของพวกตัว X นะปลั๊กอินนี้ก็จะต่างจาก ที่หาใน Underworld อยู่นะครับก็จะมี ตัวที่มาแล้วทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้ง War X อะไรเนี่ย หลายตัวนะครับที่มาแล้ว Metal X อย่างนี้Bell X ก็มี Unforce X นะครับ แล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำนะ ให้เก็บแล้วก็มาแลกนี่เลยMetal Garurumon X Antibody นะครับ ก็แลกกันได้นะครับ ก็ใช้เท่าไหร่เนี่ย 4,000 เหรียญ X นะครับแล้วก็วิสาดมอนนะครับวิสาดมอนตัวนี้ก็ใช้ดีนะครับ มารอบ2และก็แนะนำให้แลกกันไว้นะครับ ก็มีครบเลยครับ ก็ ปั้นตัวละครก็ได้นะ เล่นด่านอะไรก็ได้ให้มัน drop ด่าน Cat Battle เยอะๆแล้วเราก็เก็บเหรียญมาแลกพวกนี้กันได้ครับมีให้เยอะเยอะแยะมากมายครับมีทั้งตั๋วก็มีนะ ปลั๊กอินของ up skill ก็มีนะ แต่มันใช้น้อยไปหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีเปิดตู้นะครับก็มาพูดมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ผมว่าผมเก็บไว้ก่อนดีกว่านะมี400เพชรนะ ผมซื้อปลั๊กอิน เซตนี้ไปแล้วปลั๊กอินของตัวอะไรนะJesmon X นะ ก็ซื้อเอาปลั๊กอินให้ใส่4ช่องนะตอนนี้ปลั๊กอินก็ครบแล้วนะ ตัว Unforce X ของผมนะเอ้ยไม่ใช่ Unforce ดิ Jesmon X นะพูดผิด ตอนนี้ก็ใส่ครบนะครับ นี่ ก็2เหรียญนะครับเอ้ย2ปลั๊กอินหาซื้อเอาเหรียญ Battle Park แลกมานะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับส่วน ปลั๊กอิน3ช่องนี้ผมใส่เป็น Block Rate กับ Defense นะปลั๊กอิน2อันนี้หาได้จาก Underworld นะ พูดถึง Underworld แล้วก็ตอนนี้ Underworld มีอยู่25ด่านนะครับซึ่งยากมากเลยนะผมยังเล่นไม่จบถึง25เลยไปตายสุดอยู่แค่24แล้วก็ต้องยอมนะครับ เสียดายของที่ drop มานะครับ จากเลเวล21ถึง25เนี่ยมันจะยากมากเลยนะ เดี๋ยวเลื่อนไปดูนะ ก็มันจะเป็นแบบ Digimon X เลยอะ X แบบเยอะมากแล้วแข็งมากด้วยนะตีเข้ายากมากเลยผมตอนนี้ยังจัดทีมให้ถึง25ยังไม่ไหวเลยนะใครมีทีมดีๆก็แนะนำเข้ามาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองนะ แล้วก็ของนะเหมือนจะ drop ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ของ drop ระหว่างทางนะออกดีมากเลยนะ พวกกำไลอะไรพวกนี้นะ หิน up skill อะไรก็ออกบ่อยอยู่นะ plugin นี่เยอะมากเลยพวกโอเมอะไรเงี้ย ใครมีโอเมก็มาหา plugin แตกใน Underworld ได้นะ ก็เดี๋ยวดูให้ดู plugin โอเมที่ผม drop มาได้นะ เนี่ยพวก plugin โอเมฟ้าอะไรเงี้ย โอเมเหลืองนี่ก็เยอะเลย สีม่วงก็มีนะ สีแดงก็มี สีแดงก็ได้เยอะอยู่ สำหรับใครที่ว่างนะ แบบ ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปลง Underworld เล่นได้นะครับ แต่ผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้เล่น Cat Battle ไปก่อนนะ ฟาร์มปั้นดิจิมอนอะไรก็ได้ให้ drop Cat Battle แล้วก็เอาเหรียญ X มาแลกของพวกที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะ นี่มาแลกเนี่ยให้หมดเลยนะ มือใหม่ก็แนะนำให้แลกให้หมดเลยนะ ทั้งตัว เมทัลการูรุมอน X แล้วก็วิสาดมอนนะ อันนี้ต้องมีนะ แนะนำให้มีนะครับ ไว้ลง Underworld ได้นะ วิสาดดีมากเลยนะ วิสาดล้างสถานะทุกอย่างนะครับ ยกเว้นเฟสนะ ฮิลด้วย ก็ถือว่าใช้ได้นะ มีหิน up skill ให้ด้วยนะ ก็ปั้นมันได้เลยนะครับ เวล 99 แล้ว super attack เต็ม 10 นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนมีอะไรอีกไหม พวกนี้ก็ ผมก็แลกแค่กำไรนะ DGO ก็ไม่มีอะไรใหม่นะ แล้วก็ เหรียญ Master League กันเนี่ย ผม ว่าจะซื้อ คิกับ cooldown เนี่ยนะ ลองดูนะ แต่ก็น่าจะต้องรออาทิตย์หน้านะครับ ตอนนี้ไม่พอนะ ขาด 50 เหรียญนะ สำหรับใครที่ไหว Master League ก็เก็บไปเรื่อยๆได้นะครับ ของพวกนี้มันดีอยู่นะ พวก speed อะไรพวกนี้นะ สนใจก็ซื้อได้นะครับ แต่ผมขอเก็บไว้ก่อนละกัน ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ก็ อีเวนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอามาดูตู้แนะนำนะครับ วันนี้เป็นช่วงแนะนำซะมากกว่านะ ตู้แนะนำให้เปิดสำหรับมือใหม่เลยนะ ตัวที่ต้องมีคือ Jesmon X แล้วก็ซาคุยามอนสีเหลืองตัวนี้นะ แนะนำให้มี 2 ตัวนี้ก่อนนะครับ ที่เหลือก็อาจจะเป็นนี่ก็ได้ เลฟฟรีมอนนะครับ ไว้กันเฟสแก้เฟสได้อยู่นะ ส่วน 2 ตัวเนี่ย คือหลังตู้มันเยอะเกินไปอ่ะมันมี 3 ตัวแหละ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ Imperial เลย หรือไม่ถ้าโชคไม่ดีก็อาจจะโผล่ไอ้2ตัวนี้มาก็ได้นะ มันเสี่ยงอยู่นะ ไม่ก็ Unforce X ก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบก็จัดได้นะ ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ ไว้เปิดติดเฟสนะครับ แล้วก็ทำจังหวะ2เอานะ ก็พอได้อยู่นะครับ แต่แนะนำให้2ตัวนี้ก่อนนะ Jesmon X ตัวนี้แข็งมากนะครับ ซับเพื่อนได้ดีมาก แล้วตัวเนี้ยมันสำคัญคือมันตี Underworld ดีมากเลยนะ 3 หมัดของมันก็คือ ตายได้ง่ายๆเลยนะครับ พวก Digimon X ใน Underworld นะ โอเค ก็ มาไล่ตีพวกนี้ก็ได้นะ ทำ quest ใน quest นี้มีของรางวัลอยู่นะครับ พวกตี เนี่ยก็เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มตัวตัวแล้วก็ไปขายเอา Digi Orb มา แล้วระหว่างนั้นก็อาจจะ drop ด่าน Cat Battle มาแล้วก็มาตีตีตี ก็ได้หินลุกมา1ก้อนนะครับ สำหรับกิลเนี่ยนะ ส่วนใครที่ยังไม่มีกิลนะ มาเข้ากิลผมได้นะ กิลผมว่างอยู่ปะอ๋อ 4 ทุ่มแล้วเหรอ 4 ทุ่มก็ รับของหน่อย ก็เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็นตู้พวก Digimon Ultimate ใช่ไหม ที่มี Wargreymon Metal Garurumon อะไรพวกเนี้ย ที่แบบ เพิ่มระดับมาขายนะ <laughs> ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับว่ามาเมื่อไหร่นะ พวกเจแปนก็ไปกันแล้ว ก็เก็บเพชรกันไว้บ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บแล้ว ตอนแรกกะว่าจะเปิด Imperial Dramon แต่ว่า มันใกล้จะมาแล้ว ไอ้พวก War X ตัวล่าง 3 skill ก็รอก่อนดีกว่า เมื่อกี้ผมว่าจะทำอะไรอยู่นะ ลืมแล้ว พูดถึงกิลนี่ <laughs> ลืมเลย ใครจะเข้ากิลผมนะ เข้ามาได้นะ ก็ เน้นเช็คอินทุกวันนะครับ เข้ามาเช็คอินทุกวันเพื่อเอากระป๋องนะครับ ตอนนี้ก็เช็คอินกันน้อยมาก ไม่ถึงนะครับ ว่างอยู่ 4 ที่นะครับ เน้นเลเวล 30 ขึ้นไปนะครับ ใครเลเวล 30 ขึ้นไปก็ขอเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ มีกลุ่ม LINE ด้วยนะ ใครจะเข้ากลุ่ม LINE เข้ามาได้นะ ใครไม่ล็อกอิน 5 วันผม ขออนุญาตเชิญออกเลยนะ เดี๋ยวลบออกเลยตัวนี้แหละ นี่ โอ้โห 11 วัน ออกเลย ก็ว่างหลายที่นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคัดคนออกเรื่อยๆนะครับ เลเวล 30 ขึ้นไปนะครับ สนใจก็เข้ามาได้นะครับ วันนี้ 5 วันเกือบแล้ว พรุ่งนี้ถ้าไม่ล็อกอินก็เดี๋ยวจะเชิญออกแล้วครับ โอเค ตอนนี้ก็ว่างอยู่ 6 ที่นะครับ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองตัว JSX กันก่อนนะครับ ใน Battle Park นะ แนะนำให้ติด Master League กันนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้ามีแรงถึงก็ติด Master League ให้ได้นะครับ เพราะแบบ มันได้ของเยอะกว่า มันได้เพชรเยอะกว่านะครับ แล้วก็มันก็ได้เหรียญไอ้นี่ด้วยนะ Master League ด้วยนะ ไป ทีมผมก็จะจัดประมาณนี้นะครับ มีซากุยามอน มี JSX ลิลิมอนเขียวนะครับ ไว้ล้างเฟสไว้หลบด้วย แล้วก็อะไรเนี่ย เลิฟลี่นะครับ แล้วก็เอา มีตามามอนนะครับ มีตานี่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ โอเค ทีมที่ผมจะเลือกทีมบนแล้วกัน สเต็ปนะครับ ไม่มีอะไรมากก็สกุยามอนกันไปก่อนนะครับ โอ้ ติดเฟส ติดสกิลล็อก เอาล้างไปก่อน ต้องล้างล็อกก่อนนะครับ เพื่อ โอ้ย ตาย ตายก่อน2ตัวด้วย คะแนนไม่ได้เต็มเลยทางนี้ ล้างหลบนะครับ เดี๋ยวจะให้ JSX ต่อยละ โอ้ย ตายไปแล้วซากุยามอน เลิฟฟี่ต่อยนะครับ ต่อยสีเขียวตาย2แน่นอน โอ้ย มันต่อยไม่โดนมังกรได้ไง อือหือ สูสีแล้วทีนี้ ผมจะแพ้เหรอ อ้าว ผมแพ้เฉยเลย พลาดได้ไงเนี่ย เอาใหม่ <laughs> ไปบนดีกว่า มันก็อย่างนี้นะครับ แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ แต่เน้นลงบ่อยนะครับ มันก็อาจจะติด Master League ได้นะ นี่ก็จะโดนเปิดก่อนนะ เพราะเขามี Unforce X อุ้ย เขาติดไปเขาติดชากันละ แล้วก็ใช้ซากุยามอนถ่วงเวลาให้เขา skill ไปเรื่อยๆนะ เฟสหน่อย เขาล้างเฟสถ่วงเวลาไปครับ ฮิวมาลบปั๊บหลบเขา โอเคทีนี้ก็ยาวๆแล้วครับได้เปรียบแล้ว โอเค เหลือตัวหนึ่งนะครับ มีโล่ซากุยามอนอยู่เราตีได้ต่อนะ โอเคชนะ ก็มันเก่งมากเลยครับ JX เนี่ย มันตีแรงมากนะครับขอแค่ต่อยให้โดนนะ มันยาก <laughs> มันต้องหาจังหวะเล็งให้โดนนะครับ ทีมบนน่าจะไม่ไหวนะครับ ถ้าโดน skill ล็อกของตัวหมาเนี่ย เอนเชียนการูรุมอนเนี่ยมันก็ เราจะแย่เอานะครับ งั้นไปล่างดีกว่า ทีมฟ้า ก็จะใช้ซากุยามอนถ่วง skill ไปนะครับ skill ลด cooldown เร็วเพราะมี JSX นะครับก็ เราก็จะใช้ได้เรื่อยๆนะ โอ้ยโดนแล้วโอ้ยไม่ตาย ตอนนี้มังกรก็จะแย่หน่อยนะครับเพราะมีแต่สีเหลืองเยอะนะครับ โอ้ตายไป แต่ไม่เกิดนะครับ โอเคชนะ ถ้าใครได้ JSX แล้วอย่าลืมซื้อ plugin ให้เขาด้วยนะ มันก็ใช้ดีนะครับเพราะ plugin ตัวเองมันจะบวกพลังเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับ อันฟอร์ส X ไหนลองชาให้มันดิจะโดนชาไหม ไม่ติดนะครับ โอ้โห จะโดนพิษตายก่อนแล้วเนี่ย โอเค ผมก็จะวนๆเนี่ยนะ ให้ ซาคุยามอน ตัด skill เข้าไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเห็นท่าจังหวะดีๆ แล้วก็ ใช้ skill สวนเข้าไปเลย น่าจะได้แล้ว โอเค skill เขาหมดนะครับ แถมติดหลับด้วย โอ้ มีเฟสมา เดฟฟี่ล้างได้นะครับ ฮิวฮิวฮิว เราจะโดนต่อยตายก่อนไหมเนี่ย นั่นไง โดน ตายนะครับ อดได้ 4-2 เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทีมผมนะ ส่วนมากจะชนะนะครับ แต่ถ้าเจอทีมเขาเก่งๆ เราไล่ skill ผิดเองก็อาจจะแพ้เหมือนผมนะ โอเค วันนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาแนะนำกิจกรรมเฉยๆนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวตัวใหม่มาจะมารีวิวให้ชมอีกนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ